สวัสดีครับฝ่ายที่ขอนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ สามสิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เดือน เก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ งานที่ in process อยู่นะครับ ก็มีของกุ้งนะครับ ที่ทำ Viva Before After ให้กับทาง Move Fast นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ พี ซี ซี เวอร์ชัน Mobile นะครับ ตอนนี้เอา พี ซี ซี ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวจะขึ้น AdWords แล้วนะครับ แล้วก็ทาง New ก็ช่วยทำเว็บไซต์ในเชิงสีขาวที่จะมาหลอก AdWords นะครับ ตอนนี้ New ก็ทำแล้วส่งมามีปรับแก้นิดหน่อยครับ ยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ ในส่วนของ Eve นะครับทำเสร็จไปแล้วก็จะมีเรื่องของการ create คิว อาร์ Digit อันนี้อาจจะค้างนานหน่อย แต่ก็น้องก็เริ่มมีช่วงเวลาว่างนะครับ เพราะทีมขายตอนนี้ยังไม่ได้มียอดเข้ามามาก ออเดอร์ยังไม่มีมากก็เลยทำสามารถทำงานที่ค้างๆอยู่ได้ทำออเดอร์ไปสิบ สิบสี่นับไปเจ็ดเคลมเป็นหนึ่งนะครับ ในส่วนของพี่ปอก็เตรียมรื้อ partition เตรียมฟอร์ฝั่งนู้นไว้สำหรับการคืนห้องนะครับ ก็ตอนนี้ partition ของอะไรต่างๆที่อยู่ในตรงกลาง floor tele เนี่ยเคลียร์เกือบแทบจะเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ก็เหลือแยกของแยกของแล้วก็ให้คนมารับไป เรื่องโต๊ะเรื่องคอมนะครับเรื่อง layout เห็นว่าพี่ปอส่งให้พี่ก๊อฟพิจารณาแล้วยังไงรบกวนพี่ก๊อฟพิจารณาดูแล้วรีบส่งกลับมาหน่อยก็ดีครับ จะได้ confirm ช่างนะครับ แล้วก็เรื่องของการจัด layout ห้องที่เหลืออีกสองห้องนะครับ ว่าใครยังไงอะไรนั่งไหน ถ้าพี่ก๊อฟเห็นด้วยจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ในการจัดเริ่มดำเนินการนะครับ ตรงนี้ส่วนน้องๆก็เดี๋ยว move กลับเข้ามาที่ห้องห้องน้องๆไมเซนก็ move กลับเข้ามาที่ห้องประชุมเล็กนะครับ ตรงนี้ที่ได้คุยกันไป นอกนั้นพี่ก๊อฟเนี่ยพี่ปอก็ support ทั่วไปกับส่ง Data ให้ลูกค้านะครับ ในส่วนของ New นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการส่ง Daily Report Weekly Report Q Solar นะครับ มี Blast Mail ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว Renovate พี ซี ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยพี่ผมเอาขึ้นละ แล้วก็พี่ชัดโอเคแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ Q Solar Q Solar ก็มีการแก้ไขโค้ดเพิ่มเติมนิดหน่อยในส่วนของฝั่ง Error นะครับ ก็อันนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วให้กับลูกค้านะครับ ในส่วนของกุ้งนะครับ ก็มีเรื่องของการทำงานของนิวเรื่องของการทำ พี ซี Renovate นะครับ ไซต์ก็เสร็จขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ edit ข้อมูลนิดหน่อย ส่วนตัวแก้ไขโปรโมชั่นก่อนหน้านี้มีเรื่องของไก่ชนนะครับ พี ซี ยังไม่ได้เอาขึ้นแค่ทางกุ้งก็เอาไก่ชนขึ้นให้นะครับ แล้วก็มีส่งพวก Daily Report ให้กับทาง Q Solar นะครับ ตรงนี้ทางในส่วนของบนบุรีจะแยกในส่วนของ Artwork Promotion เนี่ยให้กับทางปีเตอร์นะครับ ก็มี พี ซี บนบุรี Promotion จะแยกเป็นภาพเพื่อให้ปีเตอร์เนี่ยส่งไปในแชทแชทจีเพื่อให้ลูกค้ามีความสนใจมากขึ้นตรงนี้ก็ทำเสร็จแล้วส่งให้ปีเตอร์เรียบร้อยแล้วครับก็ ฝ่าย ไอ ที ขอจบการนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ สามสิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เดือน เก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ